สวัสดีอรุณและอรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 1 ตุลาคม 2023 หรือ 2566 เฮานี่แหละครับผม มื้อนี้เดี๋ยวไปใส่บาตร เอ้ย ไปเที่ยวไปหยัง หาความสุขใส่ตัวเองก่อน แต่ก่อนอื่นน่ะ เดี๋ยวเรามาดูตารางสรุปเหรียญรางวัลกีฬาเอเชียนเกมก่อน อ่ะ ไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง เพราะว่าจิบกาแฟไปนำ ก็สรุปเหรียญรางวัลประจำวันนะครับ ก็คือเดือน เมื่อวานเนี่ย 30 กันยายนเนาะ จีนก็ยังนำอยู่อันดับที่ 1 ก็คงหนึ่งตลอดกาลละมั้ง ดูๆ แล้ว 114 เหรียญทองเนาะครับ ตามด้วยญี่ปุ่น เฮ้ย ญี่ปุ่นขึ้นมา <coughs> แซงเกาหลีใต้เฉยเลย เมื่อวานเนี่ยเกาหลีใต้อยู่อันดับ 2 ญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นมา 28 เกาหลีใต้ 27 อินเดีย 10 อุซเบย์ 10 ประเทศไทยอยู่ที่ 6 นะครับ 8 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 14 เหรียญทองแดง <coughs> ตามด้วยไชนีสไทเป โอ้ ไทเปนี่เก่งเว้ย ฮ่องกง เกาหลีเหนือ โอ้ เกาหลีเหนือก็มาแฮง แล้วก็อิหร่าน ก็อาเซียนเราตามมาไล่มาติดๆ นะครับ ลำดับที่ 12 13 15 3 เหรียญทองและ 2 เหรียญทองก็คือมาเลเซีย อินโด และสิงคโปร์ โอ้ ยังห่างไทยอยู่ ก็อาเซียนไทยยังนำอยู่นะครับ ก็ตัวเนี้ยเนี่ยจะอัปเดตถึงเช้าวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ ตารางเนี้ยดูด้วยความเพลิดเพลินนะครับพี่น้องเอ้ย ก็พยายามจะอัปเดตให้ซุมื้อซุมื้อนะครับ ผมยังเชื่อว่ากีฬาเนี่ยสร้างความเป็นคน สร้างชาติ สร้างเศรษฐกิจ สร้างความสามัคคี ดังนั้นเราช่วยเชียร์ให้กำลังใจกับทัพนักกีฬาไทย ผมลุ้นไว้ได้ 20 เหรียญทองนะ แต่ว่าจะถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็จะเชียร์มันทุกวันนี่แหละครับ ตื่นเช้ามาผมก็นั่งดูคลิปดูอะไร ดูรายการที่ทีมไทยได้เหรียญทองนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะมาดูสรุปเนี่ย คือดึงข้อมูลจากหางโจวเกมเลย มาให้ทุกท่านได้รับชมนี่นะครับ ก็มื้อนี้บอกตรงครับ ผิดหวังกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี่ก็สิเว้าตะคุกตะคักแน่นะครับ ปกติก็ตะคุกตะคักอยู่แล้วแหละ ก็เอฟซีก็ให้อภัยกันไปนั่นแหละเนาะครับเนาะ ก็เพื่อความบันเทิงนะครับผม เอาให้ได้อรรถรสนิดนึงแค่นั้นเอง อย่างไรก็ช่วยส่งกำลังใจเชียร์ให้กับทัพนักกีฬาของประเทศไทยเรานะครับ คว้าเหรียญทองให้มาเยอะๆ นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีครับ